ครับ สวัสดีครับ พบกับเราครับ แม่น้อยหน่า น้องเพชรจ้าแฟมิลี่นะครับผม ครับ เบิ่งบรรยากาศครับ ตอนเช้ามืดครับ วันนี้คึกแต่เช้าเลยครับผม <laughs> ได้ของเล่นใหม่อีกแล้วครับ ได้ของเล่นมาใหม่แล้ว เอา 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 คุณแม่ก็ โอ้ย ให้ลูกเล่นแน่ นี่ครับ ฮึบ เอา ส้นไม้ ตึม ตึม <laughs> มา เอาเลย เอาเลย นี่ ฮึบ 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 อุ้ย <laughs> แล่นส้นไม้ อุ้ย ดูแม่น้อยหน่าครับ เห็นลูกเล่นแล้วกระวนกระวายนะครับผม กระวนกระวาย กระวนกระวาย โอ้ย โย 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 ล้มปีนท้องเลย <laughs> ล้มปีนท้อง ฟางงาง ปึ๊บ ปึ๊บ เอา เล่นตามภาษาเด็กน้อยครับมึง เอา ไปละ ไปละ อึ๊บ อย่าไปเด้อ ไก่แม่ แม่เหยียบแตกเด้ บ่ได้เล่นได้ มึงครับ เพิ่นสิเอามาจากไหน สิเอาไปจะได้ เอา ฮึบ ฮึบ พุ่น เตะ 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 ฮึบ ฮึบ เอา เอา โอ้ โอ้ ขึ้นกระทืบเลย สองขาเลย เอา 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 พุ่น เออ เออ พุ่น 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 คึกอย่างคักเลยครับ เบิ่งเหรียญ <laughs> เอา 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 ตึ้ม นี่ ปีนท้องเลย ว่าสดชื่นร่าเริงครับ เช้าวันนี้ครับผม สดชื่นร่าเริงมาก ไปอีกแล้ว แล่นฮึบ พุ่น ขึ้น <laughs> ขึ้นได้บ่ เออ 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 พุ่น ตกใจไก่บ่พุ่น อีหยัง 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 <laughs> เอ้ย มึงหนัง <laughs> เอ๊ะ เอ๊ะ ไม่ใช่ธรรมดานะครับ ตัวเล็กๆ อย่างนี้ไม่ใช่ธรรมดา สุดยอดเหมือนกันนะครับ โอ้ <laughs> เอา ออกมาแล้ว เอา ถ้าออกมาเอาบ่เข้าบ่ได้เด้อ สิบอกให้ เอา จั่งใดสิเอาไปได้ เอา เอา มึงเอา สิเอาเข้าแบบใด เอา มึงมือหน่อย มือหน่อย เอา เอา <laughs> จะเอาเข้ายังไงครับ จะเอาเข้ายังไง เอา ของเล่นออกมาข้างนอกนี่ เอา เอา สิเอาเข้าจั่งใด เอา ลองมึง เอา ดูนะครับ พัฒนาการนะครับผม <laughs> เอา คุ้มแล้ว ดูนะครับ จะเอาเข้าได้ไหม พอลี่ว่าแล้วเลยแล้วนี่ <laughs> เอา เอา ว่าน่า บอกว่าแล้วว่าสิเอาเข้าบ่ได้ ไปหยังล่ะพุ้น โอ้ เล่นเหนื่อยครับ เพิ่มพลังครับ อึแม่ครับ บัดนี้ครับ เอา พี่ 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 อยู่พี่ ของเล่นอย่าไปกินหลาย อย่าไปกินหลาย เออ เอาเข้าให้แล้วนั่น เอา ขี่เลย ขี่เลย เอา นั่ง ฮึบ <laughs> เออ นั่น เอา ค่อมเลยทีนี้ ขึ้นค่อมเลยนะ เสียงพระตีระฆังนะครับผม ฟังเสียงครับ จะได้ยินเสียงพระตีระฆังครับ ตอนเช้าๆ บรรยากาศนะครับผม มึง คุณแม่ก็เอาละ เห็นลูกนอน นั่น นั่น เห็นลูกเล่นแน่บ่ได้เด้ ดูนะครับ ดูคุณแม่นะครับ อ้าว เอาเล่นแฮงๆ ลูก ให้แม่เจ้าห่วงคักๆ เลย <laughs> นอนหมุนมาสบาย โอ้ย ดูอาการคุณแม่ครับ ดูอาการคุณแม่ <laughs> เอา ดันออกไปข้างนอกอีก เอา เอา คุ้ม เอาเข้าบ่ได้ดอก ถ้าออกไปจังซั่นแล้ว แล้วเลย นะ ปีนหยัง เอา สิเอาเข้าได้บ่ เอา อี เอาเข้าบ่ได้ดอก เอาจับ มึงตีนเขี่ย <laughs> ไม่ได้นะครับผม เพราะว่ายังเก็บเกี่ยวประสบการณ์ยังไม่เพียงพอนะครับผม ยังเด็กมากนะครับ ยังเด็กมาก ยังเด็กมาก ถือว่ามีของเล่นก็โอเคครับผม ได้เล่นของเล่นจังซี่ ตื่นเช้ามาครับ ได้ฟิตร่างกายครับ <laughs> นั่งละ นั่งละ <laughs> เอา โอ้ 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 เฮ็ดหยังจังซั่น ฮะ <laughs> เอา เอา โอ้ยเนาะ แม่เอ้ย ดูนะครับ ตายแล้ว หมาเล็ก <laughs> เอา เอา เอาทุกรูปแบบเลย เอา <laughs> โอ้ยเนาะ มึงแม่ ด้วยความห่วงใยนะครับผม ให้ลูกเล่นแหน่ ระวังเหลี่ยมคิ้ว เอ้ย <laughs> มึงครับ โอ้ย แม่น้อยหน่าเนาะ ให้ลูกเล่นนะครับ ผมขอเล่นหน่อยแม่ ใช่ไหมครับ เอา ถือว่าเป็นบรรยากาศครับ ตอนเช้าๆ นะครับผม อากาศยังทัน ยังครึ้ม มื้อนี้อากาศครึ้มๆ ครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแหน่จักหน้อยครับ อากาศครึ้มเนี่ย สมุนมาเต็มอีกแล้ว สมุนบ้านพ่อพดครับ <laughs> อิหยังอัน อิหยังออกมาน่ะ อิหยังออกนั่นน่ะ ฮะ อิหยังออก อิหยังออก อ่ะ ทุกรูปแบบ <laughs> อิหยังล่ะ ตกใจเจ้าของ เอ้ย ตี โอ้ย เนาะ จ้าเอ้ย จ้าเอ้ย ปุ้น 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 ไปจ่อย นี่ เห็นบ่ โอ้ย มาขาชี้ฟ้าแกแดเลย เห็นบ่นั่น ขาชี้ฟ้าเลยนะครับผม จะทำยังไง ตี เออ เอา ตี เอ้ย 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 อ่ะ เอ้ย ตึ้ง ตึ้ง โอ้ ได้มันได้อารมณ์ครับผม นี่ เอา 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 โอ้ย เอา เอา นี่ เห็นบ่ ตกใจเสียงไก่อีก เอา นี่ เป็นจั่งใดครับ สำหรับคลิปนี้ครับ เช้านี้ครับ พ่อลือขอขอบคุณครับ พ่อๆ แม่ๆ ครับ FC ทุกท่านครับ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจนะครับผม ขอบคุณทุกๆ คะแนนที่มอบให้ครับ กับแม่น้อยหน่าน้องเพชรจ้านะครับผม อย่าลืมครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ครับ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจดีๆ ครับ สำหรับชาวช่องยูทูบครับ ทุกช่องครับผม ลือขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ